หวังว่าทุกท่านจะใช้เวลาพักอย่างเพียงพอแล้ว เราจะเริ่มออกเดินทางกันต่อ ตลอดเส้นทางนี้ไปจนกว่าเราจะแวะพักกันอีกครั้ง เราจะพูดถึงการดูแลตนเองและความเป็นอยู่ที่ดี ในคิดเรื่องการดูแลตนเองอาจดูเรียบง่าย แต่ผลกระทบนั้นลึกซึ้ง ในบางครั้งสิ่งที่เรียนรู้อาจมากมายเกินไป และความกดดันในการเป็นเลิศอาจนำไปสู่การเพิกเฉยต่อความเป็นอยู่ที่ดี อย่างไรก็ตามจำไว้ว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว เมื่อคุณให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดี คุณไม่เพียงแค่ปกป้องสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเรียนรู้อีกด้วย การดูแลตัวเองครอบคลุมมิติต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์และจิตใจ เริ่มจากด้านกายภาพกันก่อน โภชนาการที่เหมาะสม การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญ เติมพลังให้ร่างกายด้วยอาหาร บำรุงร่างกาย และการออกกำลังกายอยู่เสมอ จะช่วยเพิ่มระดับพลังงานและการทำงานของสมอง ก้าวไปสู่มิติทางอารมณ์ สิ่งสำคัญคือต้องรับรู้และจัดการกับอารมณ์ของคุณ ชีวิตในสังคมแห่งการแข่งขัน อาจเป็นความรู้สึกที่เหมือนรถไฟเหาะตีลังกา ตั้งแต่ความรู้สึกตื่นเต้นไปจนถึงความวิตกกังวล ยอมรับการฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจตนเอง ใจดีกับตัวเองเมื่อเผชิญกับความท้าทาย และเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆของคุณ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข และเชื่อมต่อกับเพื่อนๆ สามารถช่วยให้อารมณ์ของคุณดีขึ้นได้ การดูแลตนเองทางจิตเกี่ยวข้องกับการบำรุงจิตใจของคุณ ผ่านเทคนิคการผ่อนคลายและการมีสติ การฝึกทำสมาธิ การหายใจลึกๆ หรือการจดบันทึกความสามารถ มันทำให้ความเครียดของคุณลดลงและเพิ่มสมาธิได้ การให้เวลากับงานอดิเรกก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะมันช่วยให้จิตใจของคุณได้พัก จากทฤษฎีนำไปสู่แนวปฏิบัติ คุณสามารถรวมการดูแลตนเองเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณได้โดยแนวทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดการความเครียด ความเครียดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การจัดการกับความเครียดเป็นสิ่งสำคัญ ระบุสิ่งที่สร้างความเครียด และพัฒนากลไกการเผชิญปัญหาที่ดี ฝึกการบริหารเวลา แบ่งงานออกเป็นส่วนๆ และหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง สอง ความสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิต การรักษาความสมดุลระหว่างความรับผิดชอบด้านการเรียน หรือการทำงาน และชีวิตส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญ กำหนดขอบเขต กำหนดเวลาสำหรับการเรียนรู้และการทำงาน รวมถึงการพักผ่อน มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า สาม การป้องกันความเหนื่อยหน่าย ความเหนื่อยหน่ายเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง เมื่อความต้องการมีมากล้น รับรู้สัญญาณของความเหนื่อยหน่าย หมดแรง ขาดสมาธิ และประสิทธิภาพการทำงานลดลง พักสมอง ทำงานอดิเรก และขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัว หรือบริการให้คำปรึกษา สี่ การเชื่อมต่อทางสังคม การสร้างเครือข่ายสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญ เชื่อมต่อกับเพื่อนที่แบ่งปันความท้าทายและแรงบันดาลใจของคุณ ล้อมรอบตัวคุณด้วยอิทธิพลเชิงบวกที่ยกระดับคุณและกระตุ้นคุณ ห้า ให้ความสำคัญกับการนอนหลับ การนอนหลับไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย มันเป็นสิ่งจำเป็น ตั้งเป้าหมายการนอนหลับของคุณให้มีคุณภาพให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงในแต่ละคืน สร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ส่งเสริมการผ่อนคลายและการนอนหลับพักผ่อน หก สติและการผ่อนคลาย ฝึกเทคนิคการมีสติเพื่อให้อยู่กับปัจจุบันและลดความวิตกกังวล ทำให้กิจกรรมที่ ช่วยให้คุณผ่อนคลาย เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือใช้เวลาอยู่กับปัจจุบัน ในเส้นทางนี้จะขอแวะพักไว้ตรงนี้ และในขณะที่แวะพัก ผมขอให้ทุกท่านให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดี โปรดจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้ถูกกำหนดโดยผลการเรียนหรือผลงานเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการเติบโตแบบองค์รวมของคุณในฐานะปัจเจกบุคคล การผสมผสานการดูแลตนเองเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่อตนเองในอนาคตด้วย ความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ และคุณสมควรที่จะได้เติบโตในทุกด้านของชีวิต ก่อนจะออกเดินทางกันต่อ อย่าลืมว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องหรูหรา มันเป็นสิ่งจำเป็นทางด้านร่างกายอารมณ์และจิตใจ คุณกำลังเตรียมตัวให้พร้อมกับความท้าทายด้วยความยืดหยุ่น เรียนรู้ด้วยความชัดเจน และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและจุดประสงค์ ขอให้การเดินทางของคุณประสบความสำเร็จ ขอบคุณครับ